ครับผมรักบุษระนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อนะครับ ที่ตรวจม้าม้าตรวจในวันนี้ เพราะมันม้ามีอยู่แล้วนะครับ ท่าน ม้ามาจากใจในตำบลหนึ่ง ใส่รถล้อ ลำปาง ในงาน บุญวัดทุกวัดในตำบล สรงน้ำพระธาตุ แล้ว แห่ ลูกแก้ว หลังจากนั้นม้าว่างเปล่า วันว่าง ยังมีเจ้าที่ตำรวจผู้กับ แม่ปิง สนใจผมว่าสนใจบอกให้ม้าไปตรวจเวรยามออกตรวจชาวบ้าน จะมีบ้านจะไม่จะมีหมู่ในตำบลมีฟาร์มงู โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนมีสี่โรงเรียนห้าโรงเรียนนานาชาตินี่เป็นต้น ดังนั้น ให้ตำรวจสายตรวจของเรา ในตำบล ยกตัวอย่างมันมีป้อมยามอยู่ข้างเทศบาลแล้ว ให้มาตรวจเวรยาม อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งแล้วแต่ มันดีอย่างหนึ่งคือดีเข้าถึงประชาชน เด็กๆชอบ ผู้ใหญ่ชอบ คนแก่คนเฒ่าชอบอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นให้ผู้กำกับจัดการด่วน แล้วก็ยังดีมีนายตำรวจ ชอบด้วย ดังนั้นให้มาตรวจเวรยาม อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งนี้ทุกอาทิตย์ ถ้ามีงานนี่อย่างลอยกระทงปอยหลวงนี่ จะขี่ตรวจ ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นต้นนะครับ
พันตำรวจตรีเด่นดวงศรีคำนะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงครับ ก็สภ.แม่ปิงปกติแล้วจะมีสายตรวจรถยนต์สายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับเป็น ภารกิจหลักในการป้องกันปราบปรามนะครับแล้วก็มีสายตรวจรถจักรยานนะครับสายตรวจม้าก็เป็นภารกิจเสริมนะครับ ก็เนื่องจากว่า ทางได้ทางนายกนะครับสัน อบตสันผีเสื้อนะครับก็มีม้าแล้วก็ได้ประสานกับทางผู้กำกับนะครับจัดสายตรวจเสริมซึ่งก็ ได้ผลหลักนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงาน มวลชนนะครับ งานมวลชน ปกติแล้วงานสายตรวจของเราจะต้องเข้าไปหาชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเป็นเรื่องหลักนะครับ พอเรามีสายตรวจมาปุ๊บเนี่ย ก็เริ่มมีชาวบ้านที่เข้ามาหาเรานะครับ ก็เข้ามาทักทายนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ก็พาผู้ใหญ่เข้ามา ทักทายสร้างความผูกพันนะครับ ก็ซึ่งเป็นพื้นฐาน นะครับ ของงานมวลชนสัมพันธ์นะครับ
ตำรวจม้าครับก็เหมือนสายตรวจทั่วไปนะครับ ปกติสายตรวจ สายตรวจจะมีตั้งแต่สายตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์ รถจักรยานนะครับ ตอนนี้เรา ปีก็เพิ่มมาตำรวจตำรวจม้า เพิ่มเข้ามานะครับภารกิจ ก็เหมือนสายตรวจทั่วไปครับออกตรวจ ป้องกัน อาชญากรรม สร้างความสัมพันธ์ดีกับชาวบ้านนะครับ
มีการออกตรวจ อาทิตย์ละประมาณ สามสี่ ครั้ง ช่วงเช้าอาจจะเป็นช่วงเจ็ดโมงถึงเก้าโมง ช่วงเย็นก็ประมาณสี่โมงถึงหกโมงเย็นประมาณวันละสองชั่วโมง ก็เป็นการออกทักทายปราศัยชาวบ้านไปครับประชาสัมพันธ์ไปหาข่าว เข้ากับประชาชนได้ครับลูกเล็กเด็กแดงบางทีเข้าโรงเรียนตรวจโรงเรียนเขาชอบ เป็นเป็นที่สิ่งที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวบ้าง ส่วนมากของคนสันติเสื้อมันเป็นที่นักท่องเที่ยวชอบมาท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในตัวครับว่าการออกตรวจ รอบบริเวณที่รับผิดชอบเป็นการป้องปรามครับเป็นการป้องปรามในเขตรับผิดชอบบางทีจุดตรวจที่เรารถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เข้าไปไม่ทั่วถึงสายตรวจเข้าไปปกติเข้าไปถึงก็ มาสามารถที่เข้าไปได้ครับ ตามท้องทุ่งนาอะไรเนี่ยครับเนาะก็เข้าไปได้สะดวกสบายครับ มันเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นการที่ออกตรวจ เป็นปกติอยู่แล้วครับ ก็วันๆก็ตรวจ ทั่วบริเวณก็ประมาณสักสามสี่กิโลห้ากิโลครับแล้วแต่อากาศที่บางทีร้อนจัดแล้วก็พักบ้างครับบางวันก็อากาศเย็นๆก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงระยะทางก็ไกลขึ้น เป็นการออกกำลังกายแล้วก็การที่ เราได้ ร่างกายที่แข็งแรงเลยครับ